สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับช่อง APom Channel อีกเช่นเคยนะครับผมเป็นช่องที่รวบรวมสินเชื่อและวิธีการสมัครสินเชื่อไว้ในช่องนี้รวมไว้มากมายหลายสินเชื่อเลยนะครับ ก็วันนี้ครับจะมาบอกเกี่ยวกับสินเชื่อเงินไชโยนะครับผมเป็นสินเชื่อที่ได้เงินเต็มๆผ่อนต่ำสุด ไม่เช็คไม่ค้ำแล้วก็ไม่ต้องผ่อน 2 เดือนแรกนะครับ เพื่อนๆได้สินเชื่อไปเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องผ่อนเลย 2 เดือนแรก คือเอาสินเชื่อไปตั้งหลักอะไรเรียบร้อยก่อนเลยนะครับรายละเอียดของสินเชื่อเงินไชโยนะครับก็จะมีสินเชื่อ 3 รูปแบบนะครับ จะเป็นสินเชื่อมอเตอร์ไซค์สินเชื่อรถเก๋งรถกระบะรถตู้ แล้วก็จะเป็นหมวดหมู่ของสินเชื่อรถบรรทุกนะครับผม บริษัทเงินไชโยนะครับผมเขาบอกว่าจ่ายเงินต้นไปแล้วเท่าไหร่ กดใช้เพิ่มได้เท่านั้น ค่างวดเท่าเดิม 3. ไม่ต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติม 4. ไม่มีค่าธรรมเนียม 5. กดฟรีทุกตู้ ATM ทั่วประเทศไทยนะครับ รับบัตรได้ทันทีและ 7 นะครับ ระบบความปลอดภัยสูง อันนี้นะครับด้านภาพด้านขวานะ มันจะเป็นรูปบัตรของเงินไชโยนะครับผมสำหรับใครที่ทำบัตรสินเชื่อมาแล้วนะ ก็สามารถเอาบัตรตัวเนี้ยไปสอดที่ตู้ ATM ได้ทุกรูปแบบเลย แล้วก็สามารถกดเงินออกมาได้นะครับ วิธีผ่อนเนี่ยสามารถผ่อนได้หลากหลายวิธีเลยนะครับผมจะผ่อนเป็นค่างวดรายเดือนก็ได้ 2. สามารถผ่อน ทยอยแบบภายในเดือนเนี่ยโดยผ่อนแบบว่า สมมุติว่าค่างวดที่จะต้องจ่าย 1,000 บาทของทุกวันที่ 30 ถูกต้องไหมครับ สามารถทยอยจ่าย ครั้งละ 200 บาทในวันที่ 3 300 บาทในวันที่ 15 และ 500 บาทในวันที่ 30 แบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ 3. จ่ายมากกว่าค่างวดที่กำหนดได้ สินเชื่อก็จะเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับ เพื่อนๆสามารถโปะได้เลย ในส่วนตรงนี้นะครับสำหรับ หน้าเว็บไซต์ของเงินไชโยเนี่ย ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็จะมีสินเชื่อ 3 ตัวละกันเนาะเดี๋ยวลองเข้าไปดูเป็นสินเชื่อมอเตอร์ไซค์นะครับ สินเชื่อมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาบอกว่า ตรงนี้ก็สามารถ ใส่จำนวนเงินได้นะครับ ยกตัวอย่างที่ 10,000 บาทละกันเนาะ ยกตัวอย่างที่ 10,000 บาทผ่อน 36 งวด ก็สามารถคำนวณได้เลยนะครับว่า 36 งวดเนี่ยก็จะผ่อนอยู่ที่ เดือนละ 376 บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนการอนุมัติภายใน 29 นาทีตรงนี้เขาก็มีบอกนะครับผมสำหรับ สินเชื่อมอเตอร์ไซค์นะขี่มอเตอร์ไซค์ไปสาขาที่ใกล้บ้านนำบัตรประชาชนเล่ม ทะเบียนตัวจริง ยื่นใบสมัครได้เลย แล้วก็ 3 นั่งรอแบบสบายๆตากแอร์ที่สาขารออนุมัติภายใน 29 นาทีก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์เนาะ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เงินไชโยเนี่ยไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาลองสมัครหรือดูสมัครผ่านเว็บไซต์หรือโทรไปสอบถามก็ได้อีกเช่นกันนะ ก็ มันจะมีให้เราค้นหาสาขานะครับผม เพื่อนๆก็สามารถใส่อำเภอหรือเขตเลขไปรษณีย์ที่เพื่อนๆอยู่ไปได้เลย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็น กรุงเทพนะครับ กรุงเทพจะมีไหม เห็นไหมตรงเนี้ยสถานที่ของเงินไชโยที่กรุงเทพเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาในแผนที่เป็นรูปอย่างนี้ละ คือจุดสีฟ้าๆเนี่ยเป็น ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะเนี่ย จุดสีฟ้าๆเนี่ยน่าจะเป็น ตรงนี้ด้วยแต่อันนี้จะเห็นชัดเจนจุดเนี่ย มันจะเป็น เงินไชโยชัดเจน ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงนะครับ ก็ลองมา เนี่ยหรือจะโทรไปสอบถามก็ได้นะครับ มีทั้ง LINE แอดเบอร์โทรอะไรในเนี้ยก็มาที่เว็บไซต์ของเงินไชโยก็จะปลอดภัยกว่านะครับผม โอเค ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้พอไว้แค่นี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ